มันเป็นรูอ่ะ ว้าย ลูกใครตก
ตกลูก
เอาพี่โอก่อไว้แล้วลูกพี่โอก่อไว้นะพี่โอก่อไว้
เอาจะออกทางไหน
พี่โอเนี่ย โอ้ยโอ้โอ้คือปวดเหี่ยวอีกแล้วโอ้ว่าแตะกูพ่อขี้ดินกูเหี่ยวรถได้โอ้ จ๊ะเอ๋ อะไรลูก แว่นแว่นแว่นโอ้ก็ฉี่แล้วนะแว่น ที่นี่มันที่ไหนวะโอ้โหโอ้งงไปหมดแล้วแว่นอ่ะ โอ้โอ้มาทางนี้ลูกเดี๋ยวไปก้อนหินเดี๋ยวไปอมหินมามามา <laughs> มกลาบ่เคยเห็นหินจะบ่ลูกโอ้ย อะไรอ่ะมันเป็นก้อนๆอ่ะ แว่นมาดูสิ ยูเสียวแว่นแว่นมาเห็นมีเลย โอ้ย โอ้โอ้ว่างนี่มันคือเป็นกองโอ้ ตามโอ้มาสิแว่น มากูจิไปยังน้ำมึงบักอันนี้ ขึ้นไปตามพี่ตังเร็ว ตามพี่ตังขึ้นไปเร็ว พี่โอ พี่โอ โอ้ยนะโอ้ฮะ โอ้มาทางนี้แล้ว มัน มันเป็นแบบว่า มันไม่ชอบขี้ดินอะ โอ้โอ้น่ะไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ แว่นไปไหนอะแว่นแว่นมาหาโอ้หน่อยเร็ว ทำไมมันเป็นกว้างๆอ่ะ มักโอ้นี่ก็มีแต่ยางจับจอบกูจิเมื่อได้ได้โอ้กูจิเมื่อแล้ว เอ้าอีแม่คือหนีข่อยวะ ไปเมื่อเมื่อเมื่อข่อยจิเมื่อแล้วข่อยจิเมื่อแล้วแท้นี่ข่อยหิวนอน ข่อยหิวนอนนะข่อยหิวนอนข่อยจิเมื่อนอนนะนี่นี่ กลับไม่ถูกกลับไม่ถูก แม่นมานี่เร็ว พี่โอทำท่าอะไรอย่างงี้ลูก พี่โอทำท่าอะไรอย่างงี้ มันยืดเลยนะ พี่ตังมาเล่นกับน้องหน่อยเร็ว
จ๊ะเอ๋
ไปไปหาพี่โอพี่โอพี่โอจะเฉีย ไปเร็วจะวิ่งกลับมาทำไมล่ะโอ๊ย วิ่งกลับมาทำไมสาวสวยเนี่ยโอ๊ยทำไมสวยจังวะ ไง แม่นกับงามตะเกิดเลยเด้ล่ะ <laughs> มาอย่างอะมีตะเหนียงอุ้ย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  แม่นจะกลับอ่ะพี่โอมาทางนี้สิเหรอลูกมา มาไปนั่งชมอะไรอยู่ตรงนั้นเหรอไปนั่งทำหน้าอืดๆอยู่ตรงนั้นทำไม มามามา ฉี่เสร็จหรือยังลูกมาเล่นกับพี่ตังนี่เร็ว มาเล่นกับพี่ตังคนสวยนี่เร็ว โอ้โอ้ไม่ชอบความสกปรกอ่ะแม่ มันเป็นดินนะแม่ เอาไปนั่งเปหน่อยแม่แม่ แม่เอาโอ้นั่งเปหน่อยแม่ อุ้ยอุ้ย โอ้ยเอาลูกค่อยขึ้นดีๆแล้ว อ่ะแม่ทำโอ้อย่างเงี้ย โอ้ไม่ไหวนะแบบนี้โอ้ไม่ชอบโอ้ยอุ้ยตายละทรมานสัตว์
ต้องมีอะไรมาลองเนาะ
เฮ็ดหยังลูกข่อยเนี่ยฮะฮะฮะ โอ้โอ้ได้แล้วอ่ะโอ้นอนท่านี้ก็ได้แม่ไม่ไม่ต้องจัดโอ้ก็ได้อ่ะ อุ้ยเอาข่อยนอนก็เอาข่อยนอนบ่ดีไว้แม่นี่ก็ได้ อุ้ย เฮ้ตกลงนี่ไผสิรับผิดชอบประกันก็บ่ได้เฮ็ด โอ้พี่โอ โอ้โอ้ครับ แม่นี่ก็กวนแต่โอ้อยู่นั่นแหละ โอ้
นี่มันแสดงกายกรรมแล้ว
เอ้า ดูพี่ตังนะทุกคน ไก่ แสดงกายกรรมเออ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  เว้ยแม่นี่ก็บ่เช็ดจักเทื่อเว้ย แว่นน่ะงงอยู่เนี่ยจักจะเอาแว่นนั่งจ้องใด
ก็กลัวตกนี่ล่ะดู
เว้ย มันมาตกหรอกนะแม่แว่นก็มีแขนมีขาอยู่แม่นบ่ น่ะ วิคือสิตาหักเถอะเนาะบัดนี้
ทำหน้าฟินนะ น่ารัก
ผมชอบนั่งอ่ะผมชอบนั่งตรงเปอ่ะ อ๋อ เอาเอาโอ้โอ้มึงกัดคือโกมึงโอ้โอ้มึงกัดคือโกเบิ้ง โอ้มึงกัดคือกูเนี่ยโอ้เนี่ยมันบอกกัดนี่ว่าได้แล้วมาตะ แว่นอ่ะไม่อยู่นิ่งอ่ะ แว่นอ่ะไม่อยู่นิ่งอ่ะเหมือนโอ้เลยอ่ะ รู้ไหมว่ามันเป็นรูอ่ะ ลูกใครตัว
ตกลูก
เอาพี่โอก่อไว้แล้วลูกพี่โอก่อไว้นะพี่โอก่อไว้
เขาจะออกทางไหน
พี่โอเนี่ย
ติดอะไรเนี่ยทางเนี้ย
ไป ไปเดิน เดินเอาไป พี่โอฉี่ให้มันเสร็จลูกแล้วก็เข้าไปนอนเร็ว โอครับ โอครับ ฉี่ให้มันเสร็จแล้วก็ไปนอนลูกไป ไป โอ้นอนตรงนี้ได้ไหมอ่ะป๊าป๊า โอ้นอนตรงนี้ได้ไหม ดูแว่นที่ โอ้นอนตรงนี้นะ ขอโอ้นอนตรงนี้ได้ไหมโอ้ง่วงมากโอ้นอนเลย ตรงนี้มันเย็นดีอะป๊า ตรงนี้มันเย็นดีมากอย่าไปเลียดินนะลูก ไป อย่าลืมติดตามโอโอนะครับพี่ๆโอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ